อยากจะบอกหนึ่งคือตอนที่ผมเริ่มรับใช้เรื่อง WAM เนี่ยตั้งแต่ปีประมาณ สองพันเจ็ด นะฮะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ปีถึง สองพันสิบสอง ที่เราเริ่มต้นจากแบบ เล็กน้อยนะจริงๆคือเราไม่มีบุคลากรไม่มีคนที่ทำหลายๆอย่างเมื่อกี้ที่พี่น้องเห็นมีทั้ง dancers มีทั้ง คนทำงานด้าน media lighting หรือ orchestra อะไรเงี้ยเวลาเราเริ่มเนี่ยคือผมบอกจริงๆว่าผมไม่ใช่คนเก่ง แล้วก็ แต่คือผมคนที่มีนิมิต แล้วผมก็จะเริ่มที่จะแบบอธิษฐานแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะแชร์นิมิตให้กับคนในคริสตจักรแล้วก็มันใช้เวลาประมาณห้าปีเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยนะฮะก็เห็นถึงพระเจ้าอวยพรนะครับผม ก็วันนี้เนี่ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาบอกว่าเออสิ่งที่เราทำมาเป็นยังไงแต่ว่าอยากบอกหนึ่งคือผมเชื่อจริงๆว่าพี่น้องที่มาฟังวันนี้เนี่ยพระเจ้ากำลังจะใส่เมล็ดพันธุ์ในชีวิตของท่าน นะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าจะใช้ทุกๆคนที่นี่เนี่ยให้มี นิมิตและเป้าหมายในการที่จะเป็นคนที่นำการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ย ไปในคริสตจักรท้องถิ่นของเราไปในเมืองของเราแล้วก็ไปถึง สุดปลายแผ่นดินโลกนะฮะเอเมนไหมครับก็อยากจะหนุนใจทุกคนอย่างนี้นะฮะก็อยากที่มีโอกาสได้แบ่งปัน เกี่ยวกับงานงานทางด้าน WAM เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่ สำคัญมากว่า เวลาเรารับใช้ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เป็น เป็นจุด สำคัญจริงๆของการรับใช้ตรงนี้นะฮะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะปัจจุบันเนี่ย ไม่ อาจจะไม่ทุกคริสตจักรที่มีพันธกิจทางด้าน worship art แล้วก็ media นะฮะ ใน session ที่สามเนี่ยจ็อบเนี่ยเขาให้โจทย์กับผมว่าเรามาคุยกันว่าเอ๊ะพันธกิจ WAM คืออะไร แล้วก็คือส่วนตัวผมอยากแบ่งปันในสิ่งที่ผมทำนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะแบ่งปันเดี๋ยวจะมี บัสนะฮะที่มาจากเชียงรายนะฮะซึ่งเขาดูแล WAM ที่เชียงรายเนี่ยเขาก็เริ่มต้นมาจากศูนย์เหมือนกันแล้วก็ปัจจุบันเขาก็มีโอกาสได้รับใช้ในคริสตจักรแล้วก็สามารถที่รับใช้ในคริสตจักรในท้องถิ่นได้อย่างวันนี้เขาก็ไปช่วยโบสถ์โบสถ์หนึ่งทำไลฟ์ ของค่ายของโบสถ์ในของของในเชียงรายนะฮะก็ผมให้ให้บัสเนี่ยมาเล่าเรื่องให้เราฟังนะครับผมแต่อยากให้พี่น้องทุกคนเนี่ยมาเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ทำไมพันธกิจ WAM เนี่ยสำคัญนะฮะ ผมต้องเกริ่นอย่างหนึ่งคือตอนผมเริ่มรับใช้เนี่ยผมเริ่มรับใช้ในงานทางด้าน creative art มาก่อนเราเริ่มรับใช้ในงานของดราม่ามาก่อนแล้วก็เรื่องของ dance มาก่อนสมัยนู้นเลยนะฮะ worship เนี่ยเป็นเรื่องหลังสุดที่เคยมารับใช้คือเราเริ่มต้นมาจาก creative arts นะฮะแล้วก็ประมาณปี สองพัน ผมเริ่มรับใช้ในงานด้านการนมัสการตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องเลยการนมัสการคืออะไรเป็นยังไงก็ได้มีโอกาสได้ไปผมก็ book ตัวเองเนี่ยไปเรียนไป conference ไป Hillsong conference ไปเรียนที่ต่างๆเพื่อที่เราจะมีความรู้มากขึ้นเราก็เก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเป็นผมมาเป็น full time เนี่ยตอนที่ผมมาเป็น full time เนี่ยเหมือนกับพระเจ้าดลใจว่าเอ๊ะ เราเป็นคนเราทำงานกับคนครีเอทีฟเยอะนะเราทำงานกับคนที่แบบเขามีของประทานความสามารถหลายๆอย่างบางคนเป็นนักกีตาร์ชอบถ่ายรูปบางคนชอบทำเสียง เครื่องเสียงบางคนชอบตัดต่อภาพอะไรก็คือเราเห็นคนที่แบบมีของประทานทางด้านครีเอทีฟเนี่ยเยอะมากนะฮะผมรู้สึกว่า ในโบสถ์เนี่ยน่าจะมีพันธกิจบางอย่างที่สามารถที่จะรองรับในการสร้างสาวกของคนที่เป็น Creative Arts ได้เกิดขึ้น คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นความสำคัญมากคือเอ้ยคนเนี่ยชอบเล่นลำตำเพลงเล่นลำทำเพลงหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่ เพราะว่าผมเชื่อว่าพระเจ้าใส่ของประทานความสามารถเป็น Creative ต่างๆมาในโบสถ์เพื่อที่เราจะสามารถ ทำพระปัญหาบัญชาให้สำเร็จได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดเป้าหมายที่ผมเริ่มขึ้นตรงนั้นผมก็เลย นำเรื่องเสนอผู้นำของผมบอกว่าเสพิบาลบอกว่าเนี่ยเราเริ่มพันธกิจแวมได้ไหม และพี่น้องเชื่อไหมว่าพอผมเริ่มต้นเนี่ยพระเจ้าก็นำทางจริงเพราะว่าจริงๆเนี่ยพันธกิจแวมมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะในเมืองนอกเนี่ยก็ทำกันเยอะมากในหลายโบสถ์ขนาดที่มหาลัยในอเมริกา เขามีคอร์สแวมนะฮะก็คือเราสามารถที่จะไปเรียนแล้วก็จบมาแล้วก็ทำงานทางสายแวมได้อย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องใหม่คือสิ่งที่ผมมาเล่าวันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดขึ้นมานะเป็นสิ่งที่มันเกิดอยู่แล้วเพียงแต่พระเจ้าก็ ดลใจแล้วก็นำทางผมไปเพราะฉะนั้นผมจะมาแบ่งปันตรงนี้ว่าพันธกิจแวมคืออะไรนะฮะ อ่าฮะ อย่างที่ผมบอกคือแวมย่อมาจาก worship นะฮะ art แล้วก็ media นะครับผมแต่ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านทางนมัสการไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการถ่ายภาพการทำเครื่องเสียงหรือการทำกราฟิกทุกๆอย่างเนี่ยมันถือเป็นการนมัสการได้นะฮะผมจะบอกงี้คือ creative expression เนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยที่เรามี creative form ทุกๆอย่างเนี่ยมันสามารถใช้ในการพาคนไปนมัสการพระเจ้าได้ นะฮะเดี๋ยวจะไล่ฝั่งนี้จะจะลงพระคัมภีร์อีกนะเดี๋ยวเราต้องมาดูกัน ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยมีคนคนกลุ่มหนึ่งชื่อคนเลวีพี่น้องเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมฮะ อ่าคนเลวีนี่ถูกเรียกออกมาถูกเรียกออกมานะฮะอิสราอิสราเอลเนี่ยมีสิบสองเผ่าเผ่าเลวีเป็นถูกที่เรียกออกมา ที่เขาถูกเรียกออกมาเนี่ยไม่ใช่มาจากความสามารถที่เขามี แต่ถูกเรียกออกมาพี่น้องเชื่อไหมว่าไม่ใช่ความสามารถแต่เป็นเรื่องของ ท่าทีในใจที่อยากที่จะรับใช้พระเจ้า นะฮะเพราะฉะนั้นคนเลวีเนี่ยอยากมีส่วนร่วมในการถวายรับใช้ เป็นเป็นคนที่บอกว่าข้าอยู่เพื่อพระเจ้านะฮะผมมีบทเรียนตรงนี้ด้วยครั้งที่แล้วเคยสอนครั้งแรกไปลองไปตามมาได้นะครับผมคนเลวีเนี่ยจริงๆเนี่ยในบทบาทในพระคัมภีร์ก็จะมีเยอะมีทั้งการสร้างพระพลาการหีบแบกหีบพันธสัญญาการร้องเพลงเล่นดนตรีการพี่น้องเห็นไหมเขาทำทำเกี่ยวกับอาร์ตทำคราฟต์แกะสลักทำทุกอย่างนะแม้กระทั่งการรับใช้ทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเลวีเนี่ยถือเป็นผู้รับใช้นะฮะแต่แต่เราจะเห็นว่าคนเลวีบางส่วนเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถเกี่ยวกับด้านการสร้างสรรค์เป็นคนที่ครีเอทีฟมีของประทานในการสร้างสรรค์มีของประทานในการสร้างมีของประทานในการคิดสร้างสรรค์บทเพลงดนตรีทุกอย่างเราจะเห็นตรงนี้เกิดขึ้นนะครับผมไปอย่างรวดเร็วนะฮะในพระคัมภีร์อพยพบทที่สามสิบสองข้อยี่สิบเก้าเนี่ยเราเห็นว่า อ่านะฮะบทโมเสสกล่าวว่าวันนี้ท่านทั้งหลายจงสถาปสถาปนาตนเองรับใช้พระยาเวห์ ผมขอขีดเส้นใต้เลยนะรับใช้พระยาเวห์แต่ละคนจงสู้รบปกจงสู้รบกับบุตรและพี่น้องของตนเพื่อวันนี้พระเจ้าจะทรงอวยพรท่านทั้งหลาย คือคนเลวีเนี่ยมารับใช้พระเจ้าเขาสถาปนาตัวเองที่จะอยู่เพื่อพระเจ้านะภาษาอังกฤษบอกว่า we are for you ก็ถามว่าใครจะอยู่เพื่อพระองค์คนเลวีบอกว่าข้าพระองค์อยู่เพื่อพระองค์ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยคนเลวีนี้ถูกแยกออกมา พี่น้องเชื่อไหมครับว่าหน้าที่รับผิดชอบ ในการปฏิบัติของคนเลวีเนี่ยสิ่งที่สำคัญสำคัญที่เราเห็นได้ชัดคือหน้าที่รับผิดชอบในการปฏิบัติคือการนำการทรงสถิตของพระเจ้า เพราะฉะนั้นหัวใจของแวมจริงๆเนี่ยคือเราทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะพาคนมาถึงการทรงสถิตของพระเจ้านะฮะ มันมีศัพท์ภาษาอังกฤษคำหนึ่งคือ the ministry of God's presence ก็คือการปฏิบัติเพื่อที่จะนำการทรงสถิตของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นการสร้างหีบพันธสัญญาไม่ว่าจะเป็นการสร้างพลับพลาไม่ว่าจะเป็นการไล่รำไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ในทุกๆอย่างในศาสตร์และศิลป์ทั้งครีเอทีฟแล้วก็ต่างๆเนี่ย ทุกๆอย่างที่เขาทำคือเป็น พันธกิจเพื่อที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพื่อนำมาการทรงสถิตของพระเจ้า นะฮะในหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดเนี่ยบอกว่าดูเถิดมี เวนปุโรหิตและคนเลวีจะอยู่กับเจ้าสำหรับงานปฏิบัติทุกอย่างแห่งพระนิเวศคือคนเลวีถูกใช้ในงานพระนิเวศ ในการนี้ทั้งสิ้นจะมีคนอยู่กับเจ้าคือทุกคนที่เต็มใจ และเป็นผู้มีฝีมือในงานปฏิบัติทุกอย่าง นะฮะเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าคนเลวีเนี่ยเขามีความสามารถ นะพี่น้องเชื่อไหมว่าพี่น้องนั่งอยู่ทุกคนเนี่ยทุกคนมีความสามารถทุกคนมีของประทานมีตะลันที่พระเจ้าจะใช้ผ่านกับชีวิตของเราได้นะฮะถูกเรียกออก นะครับผมเพราะฉะนั้นเราเห็นถึงจริงว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมันใช้คำว่า any craft craft เนี่ยในความหมายของมันนี่คือเป็นศาสตร์แล้วก็เป็นศิลป์ อย่างพี่น้องแกะสลักวาดภาพเต้น ร้องเพลงทุกอย่างศาสตร์เนี่ย craft เนี่ยมันรวมกันนะพวก creative ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่คนเลวีเนี่ยได้มีโอกาสในการรับใช้พระเจ้าเพราะนั้นเวลาเราดูทีมนมัสการหรือทีมแวมปัจจุบันเนี่ยเราต้องมองภาพมากกว่าแค่การร้องเพลงและการเล่นดนตรี เพราะทุกอย่างศาสตร์และศิลป์ของการสร้างสรรค์สามารถที่ถูกใช้ในการรับใช้พระเจ้าได้ นะฮะ บทบาทหลักของชาวเลวีในพระวิหารเนี่ยมันรวมถึงการร้องเพลงสดุดีระหว่างพิธีในพระวิหารพี่น้อง คุ้นๆไหมร้องเพลงระหว่างรอบนมัสการ <laughs> เนี่ยฮะร้องเพลงสดุดีระหว่างนี่คือการร้องเพลงนี่คือเป็นอย่างหนึ่งนะแต่เขาก็มีหน้าที่อื่นๆด้วยเช่นการก่อสร้างการบำรุงรักษาพระวิหาร การทำหน้าที่เป็นยามหรือ ปฏิบัติงานด้านอื่น คือมันรวบรวมหลายอย่างหมดไง คือต้องมี skill craft ที่ผมบอกมาเนี่ย คือคนเลวีเนี่ยถูกเรียกออกมา เพราะฉะนั้นคนทำงานด้าน WAM เนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่เรื่องของการร้องเพลง หรือเล่นดนตรี แต่เป็นศาสตร์อื่นๆ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งคือสำคัญที่สุดคือที่ผมบอกไปแล้วคือหัวใจหลักๆของ WAM คืออะไร พี่น้องดูตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น worship ไม่ว่าจะเป็น art หรือจะเป็น media มันต้อง point ทุกๆคนเนี่ยไปสู่การทรงสถิตของพระเจ้า นะฮะ แล้วผมบอกหนึ่งคือเราเราเราไม่ใช่สามารถทำให้คนนมัสการพระเจ้าได้ไม่ แต่เราสามารถเชื้อเชิญคนแล้วก็ point ทุกสายตาเนี่ยไปสู่พระเจ้าไปสู่การทรงสถิตของพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธกิจ WAM ที่ผมบอกคือพาทุกๆคนทุกประชาชาติไปตระหนัก ในการทรงสถิตของพระเจ้า พี่น้องครับผมเปิดโลกทัศน์พี่น้องมากขึ้นนะวันนี้ให้เข้าใจมากขึ้นว่าศาสตร์ทุกอย่างและสิ่งทุกอย่างที่เราใช้เนี่ย ในเรื่องจะเป็นเรื่องของ worship เรื่องของ art เรื่องของ media ไม่ว่า structure พี่น้องจะทำทำมาอย่างเนี้ยครอบคลุมทุกอย่างเนี่ย มันมีจุดประสงค์อย่างหนึ่งคือ ให้ทุกสายตาไปจดจ่อที่พระเจ้าเพื่อเขาจะได้รับตระหนักถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ตอนช่วงประมาณต้นปี สองพัน นะช่วงปี สองพัน เนี่ยมันมีคอนเซปต์ใหม่ออกมา อย่างหนึ่งคือเขาพูดถึงการ worship เนี่ยมากกว่าแค่การร้องเพลงและการเล่นดนตรี ศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันใช้คำว่า multi sensory กับ multi dimensional worship คือเขาจะเอาเรื่องของ เอ วี แอล audio visual lighting แล้วต่อมาคือเรื่องของ arts performing arts คือการเต้น หรือว่า fine art การวาดภาพวาดรูป graphic design photography video multimedia ทุกอย่างเนี่ยมารวมกันมาประสานงานต่อเนื่องกัน แล้วเขาใช้คำว่า multi sensory นะฮะหรือ multi dimensional worship หมายความว่าในรอบนมัสการเนี่ยเราสามารถใช้ศาสตร์และศิลป์พวกนี้เนี่ย creative ต่างๆเนี่ยให้คนเนี่ยมาจดจ่อกับพระเจ้า พี่น้องฟังนะครับ ไม่ใช่ให้คนจดจ่อกับคนที่อยู่บนเวที ใช่สายตาก็เห็นคนเวที แต่เขาจะต้องมองผ่าน คนรับใช้ตรงนั้นไป ผมให้ภาพเหมือนกับเป็นลาที่พระเยซูทรง นั่งเนี่ย นะทุกคนเนี่ย worship leader ทุกอย่างเนี่ยเขาเห็น worship leader ก็เห็นคนบนเวทีเห็นแสงสีเสียง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันช่วยพาเขาไปเพื่อเขาจะสามารถโฟกัสกับพระเจ้าได้ พี่น้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือคนเนี่ยไม่ได้มีฝ่ายวิญญาณในระดับเท่าเดียวกัน เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราคือเราทำยังไงที่จะพาเขาไป เล็กน้อยเล็กน้อย bit by bit เนี่ยให้เขาสามารถที่จะมาพบพระเจ้าและตระหนักถึงการทรงสถิตของพระเจ้าได้ ผมจำได้ไหมผมตอนผมไป Planet Shaker Conference ครั้งแรกหน่อยปี สองพัน เนี้ย เขาก็จะเอาตรงนี้มาใช้นะ Hillsong เนี่ยเขาก็จะเอาตรงนี้มาใช้เอาเริ่มมาเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่ว่าในหลายๆโบสถ์เนี่ยในเรื่องของการบริหารงานเนี่ยมันยังไม่มีพันธกิจ WAM อย่างชัดเจน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าพันธกิจ WAM เนี่ยมันจะเป็นส่วนช่วยในการสร้างคริสตจักรเพราะพี่น้องไปเปิดโบสถ์พี่น้องก็ต้องมีทีมนมัสการ พี่น้องก็ต้องมีทีมทำสถานที่จัดเครื่องเสียงเครื่องดนตรีทำมีเดียทุกอย่างสมัยนี้ใช่ไหมต้องมี ไอ จี ต้องมีโซเชียลมีเดียทุกอย่างเนี่ยมันใช้เพื่ออะไรเพื่อที่คนจะมารู้จักกับพระเจ้าได้มากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น worship art and media เนี่ยมันคือการนมัสการที่หลากหลายมิติ ความสัมผัส ความรู้สึกพี่น้องบอกนี้นะเราไม่ได้จดจ่อแค่เรื่องของการ build emotion นะไม่ใช่นะครับแต่พี่น้องบอกหนึ่งคือพระเจ้าเวลาทำงานเนี่ยทำงานผ่านทางร่างกาย ผ่านทางอารมณ์ความคิดแล้วก็จิตใจของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปด้วยกันหมด นะฮะอย่าไปคิดว่าเออทำโชว์ไม่ใช่โชว์พี่น้องแต่คือเราทำองค์ประกอบต่างๆเนี่ยให้เป็น environment เพื่อคนจะสามารถ ถูกดึงเข้าไปในการทรงของพระเจ้าหรือว่าทำให้เขาตระหนักถึงการทรงสถิตของพระเจ้าได้มากขึ้นนะครับผม นะ นี่ก็เป็นภาพให้เห็นว่าก็จะมีทั้งทำกล้องทั้ง แดนเซอร์ทั้งนักดนตรีการเขียนภาพทุกอย่างเนี่ยมันมาสามารถใช้ได้หมดนะสิ่งที่ผมบอกอย่างหนึ่งคือพวกเราเนี่ยเป็น WAM ministers หรือ worship ministers นะครับผม ผมใช้คำว่า ministers คือคำว่า minister คือผู้รับใช้ นะผมบอกหนึ่งคือไม่มี celebrity นะ in the house ไม่มี celebrity ในโบสถ์แต่เราทุกคนเป็น ministers หมดเป็นคนรับใช้ ทางงานผ่านทางด้าน WAM เพราะนั้นหัวใจของ WAM โดยตรงก็คือพาคนเนี่ยเข้ามาสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้าผ่านทางเสียงเพลง มีเดียทุกๆอย่าง worship art แล้วก็ media นะครับผม นะเดี๋ยวขอไปเร็วนิดนึงนะครับก็คือสิ่งที่เราเห็นก็คือว่างานรับใช้ของ WAM เนี่ย มีเป้าหมายที่จะสนับสนุนและขยายงานรับใช้ของคริสตจักรท้องถิ่นผมบอกเลยว่าเราเราซีเรียสมากสำหรับการตั้งคริสตจักรพาคนมาเชื่อพระเจ้าและการสร้างสาวกนะแต่เราทำเนี่ยด้วยการผลิตผลงานงานนมัสการที่มีคุณภาพหลากหลายด้านผลิตเสียงร้องผลิตเสียงดนตรีการออกแบบที่สร้างสรรค์ศิลปะการแสดงเต้นรำและสื่อพี่น้องเชื่อไหมว่าคนที่มารับงานรับใช้ใน WAM เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำงานทางด้านครีเอทีฟหลายๆอย่างแต่สำคัญคือเขาต้องถูกสร้างในฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างเขาเราต้องมีส่วนในการให้เขาเติบโตเป็นสาวกของพระเยซูต้องเป็นคนฝ่ายวิญญาณไม่ใช่แค่เป็นคนที่แบบครีเอทีฟแล้วก็จบแต่ว่าเขาต้องเติบโต ในหัวใจกับพระเจ้าในการเชื่อฟังพระเจ้าและการรับใช้และการทำพระมหาบัญชาให้สำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นเราดูคือเรามีนิมิต นิมิตเนี่ยเราคือการเราสร้างชุมชนคือเราต้อง create อ่า community ของผู้เชื่อเนี่ยที่มีตลันความสามารถในงานศิลป์เนี่ย ที่เขาสามารถจะมารับใช้พระเจ้าได้ แต่ว่าเราให้เขาเนี่ยต้องเป็นอย่างแรกคือเขาต้องเป็น worshipper ก่อน นะฮะต้องเป็น worshipper เพื่อที่เขาสามารถนมัสการพระเจ้าด้วยใจที่สูงสุด และชอบในการที่จะปฏิบัติรับใช้ ไม่ได้ที่จะเป็นเหมือนกับ แสดงออกหรือ show off นะไม่ใช่ แต่เขาต้องรักในการปฏิบัติ ไม่ว่าบางทีเนี่ยไม่มีงานบนเวทีก็ทำงานหลังเวทีก็ได้ behind the scene นี่นะฮะเราเราเราถือเป็นงานรับใช้หมด ต้องรับการสร้างสาวกเตรียมชีวิตเพื่อที่ออกจะไปรับใช้พระเจ้าด้วยของประทานความสามารถที่เขามี นะฮะพี่น้องเชื่อไหมว่าปัจจุบันเนี่ย โบสถ์หลายโบสถ์ในช่วงยุคโควิดเนี่ยเราต้องการคนทำ media อีกเยอะ เราต้องการคนที่มี skill ในเรื่องของ worship อีกเยอะคนการทำ graphic design อีกเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่อง media เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่จะนำ message ก็คือพระปัญหาบัญชา ข้อมูลข่าวสารของพระคัมภีร์เนี่ยออกไปได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้คนกลุ่มนี้เนี่ยมีการถูกเตรียมสร้างชีวิต ไม่ใช่ว่าให้เขามาอยู่เป็นกลุ่มลอยๆๆไปเรื่อย มีงานอีเวนต์เมื่อไหร่ก็ให้เขามาทำอย่างนั้นโอเค ได้ใช้ให้เขามีส่วนร่วมแต่ว่าเราต้องเอาใจใส่ในการสร้างสาวกพี่น้อง discipleship เนี่ยคือหัวใจเลยในการสร้างคนกลุ่มนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย โบสถ์หลายโบสถ์พี่น้องปัจจุบันอาจจะมีคนที่อยู่ในกลุ่ม teen กลุ่ม high school หรือกลุ่ม young เนี่ย people เนี่ยเวลาเขาอยากจะมีส่วนร่วมเนี่ยต้องสร้างเขาให้เขาเติบโตขึ้นมีหัวใจและท่าทีที่ถูกต้องกับพระเจ้านะฮะ เราพูดถึง mission บ้างนะ mission ของ WAM คือให้เรารับใช้คริสตจักรท้องถิ่นและพระกายพระคริสต์มีสองภาพ เรารับใช้ local church คือท้องถิ่นคริสตจักรของเรา แล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะ เสริมสร้างโบสถ์อื่นๆเนี่ยผมชอบมากเลยที่จ็อบเนี่ยเขามี vision ในการที่จะไม่ใช่แค่โบสถ์ Nexus ที่เขาดูแลอยู่ แต่คืออยากให้ทุกคริสตจักรเนี่ยมีส่วนร่วมมามารับใช้ด้วยกันนะอย่างที่เขาทำออก Worship Live Thailand เนี่ยมา ปีกว่าแล้วสองปีหรือยังเนี่ยใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยมันมันเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันเปิดกว้างออกไปให้คริสตจักรต่างๆเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำให้หาบัญชาให้สำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้น worship ใน mission ของเราเนี่ยเราอยากที่จะเห็นคนเนี่ย ได้ออกมาได้นมัสการพระเจ้าในทีมสร้างทีมให้แข็งแกร่ง แล้วไม่ใช่แค่ทีมนะ ต้องส่งผลไปกับสมาชิกในคริสตจักรด้วย พี่น้องครับสมาชิกในคริสตจักรเขาจะไม่สามารถนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องได้ ถ้าคนรับใช้ในเรื่องของนมัสการใน worship art media เนี่ยเราไม่ได้สอนเขานะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราเห็นเพราะนั้นทำงานรับใช้ใน WAM เนี่ยเรา เข้าถึงคนที่รับใช้การทรงเรียกต่างๆในคริสตจักร แล้วก็รวมพลังกันในการที่จะให้ งานทางด้าน Creative Arts เนี่ยมันได้ยกระดับมากขึ้น เพื่อที่คนเนี่ยจะสามารถเข้ามาแล้วก็เห็นถึงพระเจ้าจริงๆได้ นะครับผมพี่น้องเชื่อไหมว่าใน ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยตอนที่พระเจ้าตอนที่โมเสสเนี่ยพระเจ้าบอกให้เขาเนี่ย มาสร้างอ่าทัพอ่าอ่า tabernacle เนี่ยเขาเรียกอะไรพลับพลาหรืออะไรเนี่ยพระเจ้าให้คนที่มี skill ชื่อเบสเบสเรลเนี่ยมามีส่วนร่วมแล้วคนนี้เขาเป็นคนที่ ประกอบเป็นคน create งานต่างๆมากมายเลยนะเพราะนั้นเนี่ยเราเห็นว่างาน รับใช้ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่จำจำกัดแค่เรื่องของดนตรีหรือเสียงเพลงแต่เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์นะฮะจริงๆตรงนี้เข้ามาเพราะนั้น WAM เนี่ยมันมันจะเจาะจงตรงนี้ นะครับผม อ่าอย่างอย่างผมเคยเล่าให้ฟังว่าอ่าผมผมเคยเห็นโบสถ์ที่เมืองนอกเนี่ยโบสถ์เนี่ยเขามีโอกาสได้ ให้สร้างคนสามประเภทคือคนที่รับใช้ทางด้าน worship art media เนี่ยแล้วคนทำอภิบาลและคนหนึ่งทำเกี่ยวกับด้านธุรกิจเวลาเขาตั้งโบสถ์เนี่ยเขาส่งตัวแทนของสามกลุ่มนี้ออกไปนะคนที่ดูแลเรื่อง WAM เขาก็จะ make sure ว่าจัดสถานที่นมัสการทุกๆอย่างเนี่ยมันรวมเบ็ดเสร็จเหมือนกันหมดเพราะนั้นเวลาเขาตั้งโบสถ์เนี่ยเขาส่งคนกลุ่มนี้ออกไปเป็นกองกำลังสำคัญเพราะนั้นพี่น้องครับโบสถ์ในเมืองไทยเนี่ยต้องถูกสร้างต้องมีคนสร้างคน WAM พันธกิจ WAM ขึ้นมาเพื่อเขาจะสามารถถูกส่งออกไปในการสร้างคริสตจักรสนับสนุนงานคริสตจักรในโบสถ์เล็กๆได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างจากบัสมาเล่าให้ฟังนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้น อ่าตรงนี้เป็นเป็นจุดอย่างหนึ่งคือ ค่านิยมในการรับใช้ที่เราเห็นคือเราเนี่ยรับใช้อย่างแรกคือเรามอบถวายชีวิตที่เป็น worship ให้กับพระเจ้า นะนี่คือเป็นค่ารับใช้เป็นเป็นเป็นค่านิยมในการรับใช้ที่เราเห็นเกิดขึ้นแล้วก็ หลักการในการรับใช้นี่คือเราดูเรื่องของชีวิตเป็นหลักไม่ใช่ความสามารถ นะฮะความสามารถดีพระเจ้าให้แต่เราเราเราดูเรื่องของชีวิตเพราะนั้นต้องมีการสั่งสอนต้องมีการสร้างชีวิตด้วยกันให้คนเนี่ยที่มีของประทานเนี่ยเขาเอาของประทานมาใช้แล้วมี character เนี่ยเป็นตัวกรอบในการที่เขาจะสามารถรับใช้พระเจ้าต่อไปในอนาคตได้ นะครับผม